นี่ไง Sword Art โอ้ย เท่เกิน กันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน map Anime Fighter Simulator นะครับผมนะครับวันนี้นะพี่จะมาทำตัวครับตัวแรกของ ID พี่นะครับใครที่ดูไลฟ์สดพี่เนาะ จะรู้ว่าพี่เพิ่งได้ตัวครับตัวแรกคือจะทำตัวด่าน Sword Art Online นะครับผม เย้ ดีใจกันเลยนะครับผม โอเคครับผมนะอุปกรณ์ฮะโดยการใช้5แท่งนะครับผมนะแต่ไม่ทำเป็นร่าง EV นะครับ ไม่ได้ทำเป็นร่าง EVO นะครับผมนะเพราะว่าพี่มี Epic ตัวเนี้ย3ตัว นี่ครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยอย่ารอช้าไปวิ่งไปตู้ครับนะครับผมนะ กดตรงนี้ก็ได้ครับกดปุ๊บลืมเปิดล็อกเยดโดลืมเปิดล็อกเข้าไปครับไปเปิดล็อกให้นางหน่อย1 2 3เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เอาเลเวลออกโอเคอันนี้เลเวล100อันนี้เลเวล101โอเค จัดไปครับพี่ทีนี้มันก็ ถ้าเราเปิดล็อกแล้วมันก็จะขึ้น3ครับเราก็ craft ได้ครับเรามานะกดกันครับ1 2 3ไป หมุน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  คิริโตะร่างสีทอง <laughs> ยอเย็นยอเย็น ในคิริโตะตอนภาค2นะตัวนี้นะครับเป็นคิริโตะผีเสื้อนะครับผมนะ ติดปีกนะครับเรามาดูกันว่าเราได้เลเวลเท่าไหร่เราได้เลเวล95นะครับ damage อยู่ที่ 4M.5 นะครับเดี๋ยวพี่ขอคำนวณนี้ก่อนนะ สมมติเราได้กรอบแดงแล้วนะเวล100นะครับ100ปึ๊บเป็น 7M แล้วก็มาเทียบกับตัวนี้นะครับ โหยห่างกันตั้ง 3M เลยนะครับผมนะโอเคครับมาเรามาดูข้าวหน้าตามันนะโอ้โห เป็นภาค2นะคิริโตะภาค2ตัวนี้นะครับผมนะ หล่อเท่เลยว่ะมีปีก มีปีกนะ ปีกสีทองทองนะ อะไรของเขาก็ไม่รู้ไปตีดูกันครับว่าจะเป็นท่าทางไงอุ้ยลืมนะครับเปิดเอฟเฟกต์ไว้ ปิดเอฟเฟกต์ไว้ดิ มาดูกันครับ6ครั้งครับ skill 1ทีนะครับ นี่ไง Sword Art โอ้ย เท่เกินโอ้โหเท่มากเท่มาก skill เยี่ยม ทีเดียวจบไม่ต้องเยอะแยะ <laughs> โอเค สำหรับวันนี้เราก็มาคราฟตัวให้ดูนะครับผมนะ นี่คือตัวคราฟตัวแรกของพี่นะใครที่ดูไลฟ์สดก็ จะรู้เลยนะครับผมว่าพี่ทำได้ตัวคราฟตัวแรกครับ ก็จะเริ่มมีตัวบอก เอ้ย ตัวบอกว่าใช่ตัวแบกน้องๆแล้วนะครับผมนะเวลาไลฟ์สดพี่อะไรพี่ก็จะได้ลงดันมาแบกนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปหรือว่าไลฟ์สดครั้งหน้าเรามาเจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมนะหรือว่า ไลฟ์สดนะเอามาร่วมสนุกกันเนาะแล้วครับผมบ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยเด้อและกดละครั้งนะครับจ้า